อะไร
ว่าด้วยเรื่องว่าด้วยเรื่องวิเคราะห์ วันนี้นะคะทุกคนใส่เสื้อเหลืองกันอลามเลยค่ะ
วิเคราะห์วิเคราะห์หมอลำ
ลำได้ไหมครับวันนี้
ห้องยาอืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงมาอัปเดตชีวิตดู
สวัสดี FC สวัสดี FC เพชรลำเพลินด้วยนะครับ
ไหม
จ้า
ครับผมอัปเดตชีวิตนะครับผม
เป็นยังไง
บนล่างก็ไม่ถูกครับ
วันล่างไม่ดู
ไม่
ฮะ
เอ้า
บนออกอะไรนะสามเก้าห้า
เป้าหา
อืม
ล่างออกสี่สามครับ
หัวโตนางแล้วพี่หน่อยมาหาเห็น
อืม วันนี้กับผู้สาวห้องยามาครบด้วยค่ะ นี่กำลังแต่งหน้าอยู่นี่ค่ะกำลังแต่งหน้า
ค่ะกำลังแต่งหน้าอยู่
นี่ครับผม feel แบบนี้เหมือน
แขก หางเครื่องหางเครื่อง
นางเอกครับนางเอกนางเอกนางเอกหมอลำนะครับ
นางเอกหมวยล่ำ
ฮะ
ไหวแล้ว
นางเอกหมวยล่ำ
เอาไปไม่นั่นแม่
ออกช่องพี่ปุ้ยนะ
เย้
เอาเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สิบแปดบวกอีกแล้วอ่ะ
เราเป็นปุ้ยเดี๋ยวโดน
แดงเดี๋ยวแดง
ไม่ไม่
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่ใส่กี่อันคะ
แล้วเป็นไงนิกกี้ตอนนี้ตอนนี้นิ
หมออ้อยลำ
แต่ละขยะ
นี่ยังไปสัมผัส
กกี้ถึงไหนแล้ว
หมออ้อยลำ
ใกล้ๆเลย
มีอะไรอัปเดตบ้างเรื่องเพชรลำเพลิน
ช่วงนี้ยังครับช่วงนี้ยังก็มีมีกลุ่มปิด
นี
ไลฟ์สด
่กุ้งฟีดแล้ว
อืม
มีกลุ่มปิดไลฟ์สด
ไปปิดน้ำเพลินบ่เหรอ
ของใคร
ไปปิดน้ำเพลินบ่
ของบง
ของวงเพชรลำเพลินอ๋อ
ใช่
นึกว่าตัวเอง
ยังครับผม
ยังใช่ไหม
ครับผมยังไม่ได้ไปครับ
รอคิวใช่ไหมคะพี่
อ่ะแล้วกลุ่มปิดของเพชรลำเพลินเมื่อไหร่คะล่าสุด
อยากไปจังเลย
เมื่อไหร่คะวันไหน
มีทุกคืน
อ๋อมีทุกคืน
ใช่ครับ
บัตรเท่าไหร่คะ
บัตรร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท เราต้องโปรโมทเนาะเมื่อก่อนบัตรนี่
ก็กดเหรอ
ใช่
แบบร้อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะสมัยนี้เพราะว่าคนคนก็ยังยังนิยมอยู่
ใช่ ใช่ นี่ไงคนตามทุกคืนนี่
นี่ค่ะ
คืนไง
เออ คนอัปเดต
ไลฟ์สด
เอาบัตรประชาชนด้วยไหม
ไลฟ์สด
อัปเดตครับผมอัปเดตตลอด
เพิ่นเพิ่นก็สิบอกว่าเฮ็ดงานก่อนเฮ็ดงานก่อน
อัปเดต อัปเดตบอกมาให้ไหน อัปเดตบอกมาให้ไหนเราถึงจม
มี
ถามว่ากับบ่ปากเด้ท่านจม
คนนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้กับพี่หมอหน่อย
อะไร
นารา
นาราไทยประเสริฐน้องนารา
น้องนาราไทยประเสริฐ
นาราไทยประเสริฐ
ชอบเต้นชอบลำ
เป็นหมอลำซิ่งนะ
ใช่
ยังเป็นหางเครื่องอ่ะ
เอวดีมากนะคนนี้นะ
ใช่
เอวโคตรดีเลย
รับสมัคร
พี่ปุ้ยต้องไปพี่ปุ้ยต้องไปเอาเอาคลิปเอาคลิปย้อนหลังประกอบใส่ด้วย
มี
บอ
นี่เลย
รับสมัครเลยนะ
เลยไปแล้วแล้ว
จัดยาจัดยาจัดยาแต่งหน้า
มานั่งหางเครื่องแต่งหน้าแล้ว
อ่ะพี่หน่อย โชว์บอจากเพลงดูเอาเร็ว
ผู้สาวของยาก็อยากเห็นนั่นน่ะ
เนี่ย
เออจักเพลงดูจักเพลงดู
เขาไปตอบมาใน YouTube น่ะ อยากเห็นผู้สาวของยา เออเขาว่าอยากเห็นผู้สาวของยา
อันนี้ก็ผู้สาวห้องยาเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามาจัด
แม่น
เพื่อนแหละผู้สาวของ
ยา
ค่ะวันนี้
ยา
เป็นเป็นทุกอย่างนะคะ
เป็นทุกอย่างให้ห้องยาแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอดูดิ
วันนี้เราจะมีไปออกหน่วยปจวจ้าวันนี้เราก็เลยมีการจัดยานะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ จะส่งคลิปให้คลิปร้องเพลงที่ออกหน่วย ส่งไปให้พี่ลงในช่อง ตัดเป็นคลิปเป็นคลิปเพลง
เอาพี่ปุ้ยอ๋อพี่ปุ้ยออก
เอาวันพรุ่งนี้ตัวเองร้องร้องเพลงที่เวที่เวทีด้วยเหรอ
มี ใช่ครับผมวงฮันเตอร์แบนด์ไง
อ๋อ ของ Hunter Band ใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับของฮันเตอร์แบนด์
เนาะ
ครับผมอยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะครับ
อืม ขอมาได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดจะขึ้นเมื่อไหร่ก็จะให้ร้องให้ทันที ขอมาเลย รอก่อนนะคะ คนไข้ตอนนี้กำลังจัดยาอยู่นี่ค่ะ
ครับผมและสาวนี้ก็มีอีกหนึ่งฉายานะครับ
ฉายาอะไรคะ
สยาอะไรคะ
สาวแหล่บ้านหน้า
เอ้
อุ้ย
ย สาวอะไร
เขาขาวแล้วนะ
เขายอมรับไหม
ขาวแล้วค่ะขาวแล้ว
คนนี่คือ
ตั้งแต่มาอยู่โรงพยาบาลกองบินที่สิบสามขาวแล้วสวยด้วย
ผิวสีแทนนะเนี่ย
นี่
นี่คือผิวสีแทนนะครับ
อืม
แทนสีขาว
เป็น แทน
ฮะแทนสีขาว
อุ้ย นานๆพูดนะคะ นานๆทีนะคะอุ้ยนานๆ
นี่ พี่ชัย
แทน
จะมีปาก
ยุทธเล่น
สีขาว
เสียง
มุกนี้ ผิวสีแทนแทนสีขาวนะครับ
แทนสีขาว
เอ้า อีกหนึ่งคนครับ น้องสุดทองของเราน้องอาร์ตนะครับ
มาคำแล้ว
อ้าวเอาเอาทำไมทำไมทำไมวิ่งอย่างนั้นน่ะอาร์ตอาร์ตออกช่องพี่ปุ้ยเลยนะ
ตลก ตลกตลก
เออช่องปลากระป๋องเลยนะ
ช่องพี่ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้เลยนะอาร์ต
เออ เออช่องนี้นี่จะไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ
อาร์ตอาจ เดี๋ยวอาจจะมีแมวมองก็ได้
นี่ชื่อเรา
อาจจะมีแมวมองก็ได้
ดัง
เช็ค
เขาเจ้า
อาร์ตนะ
ยาก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
สิรู้จักน้อง
ฮะ
เขาเจ้าสิรู้จักน้อง
เช็คยาก่อน
บัตรและเจาะเลือดเด้อ
บ่เห็นดอกบ่เห็นดอก
นี่ไง
บ่เห็นดอกหน้าตาก็
พอแล้วพี่น้อง
บ่ายสอง
จะบ่เห็นบ่
พอยัง
มาใหม่เด้อ
เห็น บ่เห็น
ไอโยเนี่ย commentator
อ้าปากเหรอ
แค่นี้
อันนี้ commentator นะคะ
commentator หนุ่มหล่อมาเท่
มีอะไรไหมไหนว่าเยอะแยะ
สาว
ประจำที่การทำงานแล้วนะคะ
ให้หน่อยค่ะ
อันนี้ก็แนะ
เราก็อันละแผน
แนะนำเด้อค่ะ อันนี้อ้ายไชยุทธจ้าเพิ่นเพิ่นก็อยู่ตรงนี้เวลาใบสั่งยามาฮอดเพิ่นก็สิรับใบสั่งยานำนะคะ แล้วก็เพิ่นก็สิคอยเบิ่งตรวจสอบอิหยังนะ ประสบการณ์มากมายเกือบยี่สิบปีแล้วแม่นบ่ฮึบ่แม่นเลยแล้วบ่ยี่สิบนะเลยยังพี่
สามสิบเลย
อ้าวประสบการณ์น่ะเหรอป๊าดสามสิบปีเด้อค่ะ
สามสิบห้าไล่
อ้ายชัยยุทธเพิ่นประสบการณ์อยู่ห้องยาเพิ่นเพิ่นหลับตาเพิ่นก็รู้ว่าอิหยาอิหยังค่ะ ถ้าเกิดเอาเม็ดไอเดนมาเพิ่นก็ได้หมดเลยจ้ะ
เขาเป็นยังแล้ว
ว่าสีอะไรนะคะ อันนี้ก็พี่ชัยยุทธเนาะค่ะเพิ่นก็
ขนาดลงเขียนหยิบเงินมาถึงเลยยัง
ที่เป็น FC อ่าเพชรลำเพลินนะคะห่วยค่ะ อันนี้ก็
แก้วจันลวงเหรอพี่นิกกี้
น้องนาราไทยประเสริฐนะคะ
แมนแมนแมน
แก้วจันลวง
อันนี้น้องเขาก็สิเกี่ยวกับรายรับนะคะ เขียนบิลนะคะ อันนี้ก็คุณพี่หมอนวดนะคะสาวแหล่บ้านนาเบอร์เดฉายา
นั่นแหละว่านะ
แล้วก็อะสักเพลงดูสักเพลงดู สักเพลงดู
นี่แหละค่ะ
เร็วๆสักเพลงแหน่เพิ่นมาซอยอันเพิ่นอยู่ห้องนวดจ้ะแต่ว่าตอนนี้คนไข้เพิ่นยังบ่มาเพิ่นก็มาซอยจัดยาค่ะ
อ้
ไปแจก
ช่วยจัดยาค่ะ
าวพี่ชยุทธ
ค่ะ อันนี้ยาแก้ปวดนะคะเนี่ย
อยากกันเด้เพิ่นอยากกันเด้หั่นน่ะ
บอกแล้วว่าผมกำลังไล่สดบอกอยากให้มันเบาเลย
อันนี้ก็น้องอาสุดหล่อจ้าสุดสวยแหมสุด
สวยๆค่ะ
สุด
สวย
สวยๆ
สวยว่าซั่น
แล้วก็โน่นค่ะหมองนางไอ้นิกกี้นะคะเนาะ
สุดสุดรอไม่ได้เดี๋ยวน่าจะเครียด
หมอลำห้องหมอลำห้องยานะคะ
ต้องทำสวยๆ
เอาแหล่ห้องนวด
อืม
ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญโพสในงาน ป่า
เดี๋ยวรอจัดยาก่อนค่ะ
สา
รอแป๊บหนึ่ง
มัคคีโอเคครับผมปั่นตะเลง้พ่อ
โอ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้เนาะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะเนาะบายบ๊ายบาย
นี่ครับผมยี่สิบแปดทีพี่ยี่สิบแปดนาทีใช่ไหมนี่
นี่ไงมันมี.